โอเคครับกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็งงว่าทำไมอยู่มาโผล่เกมนี้ โอเค วันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่นเกมหรือมาอะไรนะคุณผู้ชม ก็วันนี้อาจจะมี FC บางคน อาจจะแบบถามคิดในใจอะไรอย่างงี้ว่าแบบช่วงนี้ทำไมผมไม่ลงคลิปใช่ปะแต่ว่าแบบ แต่ละคนก็น่าจะทายๆกันออกว่าทำไมผมไม่ลงคลิปนะ ก็ช่วงนี้มันเปิดภาคเรียนใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมเลยแล้วทีนี้แบบ ผมก็แบบติดเรียนไงยุ่งเรื่องเรียนเรื่องอะไร ไหนจะซ้อม ไหนจะติว นู่นนี่ไหนจะมีสอบอีกคุณผู้ชมก็ทำให้ผมแบบ ไม่ได้ลงคลิปอะไรแบบบ่อยขนาดนั้น ก็ ที่จะมาประชาสัมพันธ์ที่จะมาพูดเนี่ยก็คือช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะ อาจจะลงแบบ2 สัปดาห์ลงอะไรอย่างงี้ ก็ดูคลิปล่าสุดดิแม่งลงไปวันไหนอะโอ้โหนานเลยอะโอเคคุณผู้ชมก็ หวังว่า เร็วๆนี้เราก็ได้เจอกันแล้วนะ เพราะว่าเราจะลงคลิปในเร็วๆนี้แหละ ก็อยากให้คุณผู้ชมรอดูเลยนะ โอเค แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงถี่เหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนปิดเทอมไงช่วงนี้มันเปิดเรียนแล้วมันมีอะไรยุ่งนะคุณผู้ชม โอเคอยากให้เข้าใจกันด้วยก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาตลอดติดตามแบบจน ผู้ติดตาม200แล้วไกลมากถือว่ามาไกลมากคุณผู้ชมสำหรับผมอุ้ยชื่อเกือบตายถือว่ามาไกลมากขอบคุณ FC ทุกคนด้วยโอเคครับบ๊ายบายแล้วจะได้เจอกัน ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ไปเจอกันเร็วๆนี้ครับ เดี๋ยวก่อนผู้ชม ถ้าแบบคิดถึงผมอะไรก็สามารถเข้าลิงก์ Discord ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคุณผู้ชมแล้วไว้แบบสามารถคุยกันได้ ตลอด ผมว่างตอบอย่าแต่ไม่ว่างทำคลิปคุณผู้ชมไปเจอกันอย่าลืมลิงก์ Discord อยู่ใต้คอมเมนต์นะคุณผู้ชม Let's go เจอกัน เร็วๆนี้